คลิปในวันนี้พาไปถ่ายรูปกลางคืนที่มีดวงไฟแบบนี้นะครับ ถ่ายภาพให้มีสไตล์โบเก้สวยๆแบบนี้ด้วยเลนส์ Meike 35 f 0.95 ครับ แสงน้อยแค่ไหนก็เอาอยู่
ผมอยากได้โบเก้ใหญ่ๆ ผมก็ขยับเข้ามาใกล้ๆ แล้วก็ ใช้มือหมุนโฟกัสเอานะครับ ตรงนี้ 1 2 ปึ๊บ
สวัสดีครับ คลิปในวันนี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆที่เราจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปใช้ตัวเลนส์ Meike 35 f 0.95 ตัวนี้นะครับ ไปถ่ายภาพในที่แสงน้อยแบบนี้นะครับ ในตอนกลางคืนที่มีดวงไฟแบบนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเข้ากับช่วงเทศกาลนะครับ ใครที่กำลังไปหาถ่ายพวกไฟคริสต์มาสนะครับ หรือว่าไฟปีใหม่นะ เลนส์ตัวนี้ราคาประหยัดแถมได้โบเก้ที่สวยงามนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะลองออกไปใช้งานเลนส์ตัวนี้กันนะครับ Meike 35 f 0.95 ครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับ สภาพแสงที่เป็นอยู่ณตอนนี้ที่ผมเดินออกไปถ่ายนะครับ ผมจะลองหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายครับ มือถือเนี่ยเรามีติดตัวกันทุกคนอยู่แล้วนะครับ ภาพที่ได้ออกมาก็สวยพอสมควรเลย แต่ iPhone ของผมเนี่ยมันเกิดปัญหาตรงที่ว่า มันมีพวกแสงจุด flare เนี่ยเข้ามารบกวนเยอะมากๆเลยนะครับ เวลาผมถ่ายพวกไฟแบบนี้ใช้โหมดของโหมด Portrait นะครับพอใช้โหมดของโหมด Portrait ก็แล้ว ภาพถ่ายธรรมดาก็แล้วนะครับ ไอจุด flare พวกนี้ก็ยังมารบกวนสายตาอยู่ดีนั่นแหละครับ ถ้าเกิดใครชอบก็สามารถใช้มือถือของเราถ่ายได้เลย แต่ของผมเนี่ยรู้สึกว่ามันรบกวนเยอะเกินไปหน่อยนะครับ ก็เลยต้องมีเลนส์ตัวนี้เข้ามาช่วย ภาพที่ได้นะครับ คืออย่างที่ผมบอกไปเลยว่าเนียนระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้เนียนที่สุดนะครับ เพราะว่ามันเป็นระบบของซอฟต์แวร์ไม่ใช่ฮาร์ดแวร์นะครับ เพราะฉะนั้น ผมก็เลยมีเลนส์ตัวนี้นะครับ เพื่อจะมาถ่ายโบเก้ละลายหลังสวยๆนะครับ ด้วยฮาร์ดแวร์นะครับ ก็คือด้วยตัวอุปกรณ์เอง ไม่ใช่ด้วยตัวซอฟต์แวร์นะครับ ผมเปิดไปที่ f 0.95 เลยนะครับ แล้วก็ผมจะให้แฟนผมเนี่ยยืนตรงนี้หันหน้าเข้าหาแสงนิดนึงนะครับ เพื่อให้ได้ภาพที่มีสไตล์นะ ภาพในวันนี้ที่ผมจะถ่ายนะครับ ให้ดูเป็นแบบอารมณ์เหงาๆนะครับ มีดวงไฟโบเก้ข้างหลังคู่กับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 แห่งนี้นั่นเองนะครับ ก็จะมีไฟถนน มีไฟที่เขาจัดร้านค้ากันอยู่ แสงพวกนี้เราสามารถที่จะนำมาใช้เป็นโบเก้ได้นะครับ ก็คือเปิดเป็น f 0.95 เลยครับ ละลายหลังให้สุด เห็นไหมครับว่าภาพที่ได้ออกมาเนี่ย ด้านหลังเนี่ยเราแทบจะมองไม่เห็นเลยว่ามีร้านค้าอยู่นะครับ แต่เราจะเห็นดวงไฟที่ห้อยอยู่ตามเสาไฟ ไฟของท้องถนน ไฟของสะพานนะครับ ที่ มีแสงเนี่ยมันก็จะกลายเป็นดวงไฟกลมๆหรือว่าโบเก้นั่นเองนะครับซึ่งเลนส์ตัวนี้สามารถที่จะโฟกัสได้ใกล้มากๆถ้าเกิดใครถ่ายแบบ close up เข้าไปที่ใบหน้านะครับก็จะได้เรื่องของความคมมากๆผมต้องบอกก่อนว่าเลนส์ Meike 35 f0.95 ตัวนี้ ให้ความคมที่คมมากๆเลยนะครับแถม เรื่องของโบเก้เนี่ยมันจะค่อนข้างกลมนะครับเพราะว่ามีแผ่นเบสนะครับหรือว่าแผ่นไดอะแฟรมเนี่ยถึง 13 ใบเลยทีเดียวทำให้โบเก้ของเราเนี่ยกลมแล้วก็สวยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานวิดีโอหรือว่างานภาพนิ่งเพื่อนๆนะครับก็จะได้โบเก้ที่สวยงามแล้วก็การละลายหลังที่นางแบบเนี่ยจะหลุดออกมาจากฉากเลยนั่นเองนะครับละลายหลังแบบขั้นสุดเลยด้วย f0.95 นะครับเลนส์ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นเลนส์ของ APS-C นะครับแต่ผมมาใช้กับตัวกล้อง Canon R6 ซึ่งสามารถเปิดใน Crop Mode คูณ 1.6 ได้นั่นเองนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาก็สามารถใช้งานได้บวกระยะเข้าไปเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 50 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ 50-55 มิลลิเมตรนะแต่ถ้าเกิดใครใช้กล้อง Canon ที่เป็น APS-C อยู่ซื้อเลนส์ตัวนี้ไปสบายๆไม่ว่าจะเป็นถ่ายวิดีโอถ่ายภาพนิ่งได้หมดเลยอย่างเช่นวิดีโอเนี่ยเห็นไหมครับว่าละลายหลังโบเก้เนี่ยคือกลมมากเลยนะครับ แล้วก็ความคมเนี่ยโฟกัสไม่ได้ยากเพราะว่าโฟกัสของเขาเนี่ยใช้รอบในการหมุนโฟกัสแค่นิดเดียวเองนะครับไม่ได้ต้องหมุน2รอบ3รอบนะผมรู้สึกว่าหมุนแค่นี้ครึ่งรอบนะครับครึ่งรอบก็สามารถหาจุดโฟกัสได้แล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของเลนส์ตัวนี้นะครับถือว่าการถ่ายภาพกลางคืนหรือว่าถ่ายภาพพวกถ่ายภาพไฟเพื่อให้เกิดโบเก้ถ่ายภาพปีใหม่งานคริสต์มาสตรงนี้นะครับเลนส์ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเหมือนที่ผมใช้อยู่นะตอนนี้และรูปภาพที่ได้นะครับก็จะได้รูปภาพประมาณนี้เลยและนี่แหละครับคือรูปภาพที่ได้จากตัวเลนส์ Meike 35 APS-C นะครับ f 0.95 มาใช้กับตัวกล้อง Full Frame เปิด Crop Mode ได้ภาพประมาณนี้เลยครับ